วันนี้คีโต day สิบสี่ มา มาดูว่าดากินอะไรกันวันนี้ มา มาดู นี่ แกงค่ะ เป็นแกงแขกนะคะ แล้วก็มีแถมปลาแซลมอนนั่นเองเพื่อให้มันมีอันนี้นิดนึงนะ แล้วก็ตามนี้ด้วยเลยจ้ะ ดาเพิ่งปั่นวันนี้เลย ดาใส่โยเกิร์ต แล้วก็ไอ้นมอัลมอนด์นะ แล้วก็ถั่วพวก แล้วก็พวก fruit ต่างๆ มา มากินกัน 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 กินแกงเฉยๆ เพราะว่าให้สามีกินไปสองวันแล้ว ดิฉันก็จะกินเองวันนี้ กินแกงแล้วก็มีปลาเนี่ย กรอบมาก อืม อืม หนังปลา อือหือ อร่อย หนังปลาแซลมอน เดี๋ยวนี้ตบท้ายด้วยอะไร อือหือ มันก็ไม่ได้อด ไม่อยากเลยนะเนี่ย อือหือ อืม แกงอร่อย อืม อร่อยเพื่อนๆ อยาก บอกเลยว่ากินไม่ยากนะคะคีโต อือหือ ได้ยินความกรอบไหมคะ ร้อนมาก เป็นไงล่ะทีนี้ เรียกหาแดดกัน อือหือ วันนี้จะไม่กินไข่เพราะว่าดามีปลาแซลมอน อร่อยจริง อือหือ แกงแขกนี้ แกงเนื้อ อืม อร่อย อันนี้เราใส่ แอร์ฟรายค่ะ มันก็เลยได้กรอบแบบว่า เนาะ อร่อยมาก อือหือ ไม่รู้จะกินอันไหนก่อนเลย มันอร่อยไปหมด ไขมันดี อืม แซ่บหลายพี่น้อง โอเค เดี๋ยวดาก็จะตามต่อด้วยนี้นะคะ โยเกิร์ตปั่นกับนมอัลมอนด์ แล้วก็สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่จากในสวนค่ะ ผลิตเอง บอกแม่ปลูกทุกอย่างเลยแม่บอกว่า ตายแล้ว เขาไม่ได้ขายอะไรให้มึงละ <laughs> ยัง ยังซื้ออยู่บางอย่าง <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะวันนี้ day สิบสี่ ที่ฉันรอดอยู่ค่ะ กินหนึ่งมื้อ รอดค่ะ และจะทำเนี่ย ยี่สิบแปด วัน โอเค บ๊ายบาย enjoy กันนะ